สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิตนะคะ เรามาทำกันในเล่ม สามศูนย์สาม สีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ สามศูนย์สาม ให้ทำอยู่ที่หน้า สามสิบห้า สามสิบหก สองหน้านะคะ ก็จะงด ห้าศูนย์สาม นะ เอาไว้เรียนในครั้งต่อไปสลับกันนะคะ มาดูในข้อ บี หนึ่ง นะ ทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูเป็นการทบทวนวิธีการพูด สิบ ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำนะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อแรก เก้าสิบแปด สามสิบสี่ เจ็ดสิบ สี่สิบห้า สิบเก้า ห้าสิบสอง หกสิบสาม สิบ เก้าสิบแปด มี เก้า กับ แปด สามสิบสี่ มี สาม กับ สี่ สาม ไม่ได้ลบ เจ็ด เพิ่ม สิบ สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ เจ็ดสิบ มี เจ็ด กับ ศูนย์ เจ็ด ไม่ได้ลบ สาม เพิ่ม สิบ ศูนย์ สี่สิบห้า มี สี่ กับ ห้า โดยตรง สิบเก้า มี หนึ่ง กับ เก้า หนึ่ง ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ ห้าสิบสอง มี ห้า กับ สอง ห้า ไม่ได้ลบ ห้า เพิ่ม สิบ สอง ปัดขึ้น สอง เมตร หกสิบสาม มี หก กับ สาม สาม ไม่ได้ลบ เจ็ด เพิ่ม สิบ สิบ มี หนึ่ง กับ ศูนย์ นะคะ หนึ่ง กับ ศูนย์ ได้เท่าไหร่ สาม เก้า หนึ่ง นะคะ ต่อไปข้อ สอง นะคะ ข้อ สอง อ่านโจทย์ ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบหก เก้าสิบสาม ลบ สี่สิบแปด สามสิบเอ็ด แปดสิบห้า สี่สิบสอง ห้าสิบเอ็ด มี ห้า กับ หนึ่ง เจ็ดสิบ มี เจ็ด กับ ศูนย์ เจ็ด ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ศูนย์ ลบ ยี่สิบหก ลบ สอง กับ หก ลบ หก ไม่ได้ ลบ สิบ บวก ห้า ลบ หนึ่ง ลบ สิบ ก่อนนะคะ บวก ห้า ลบ หนึ่ง เก้าสิบสาม มี เก้า กับ สาม เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ สาม ปัดขึ้น สาม เมตร ลบ สี่สิบแปด ลบ สี่ กับ แปด ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า ลบ แปด แยก ห้า กับ สาม สามสิบเอ็ด มี สาม กับ หนึ่ง สาม ไม่ได้บวก ห้า ลบ สอง หนึ่ง ปัดขึ้น หนึ่ง เมตร แปดสิบห้า มี แปด กับ ห้า แปด ไม่ได้ลบ สอง เพิ่ม สิบ ห้า นิ้วชี้ปัดลง สี่สิบสอง มี สี่ กับ สอง โดยตรง ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สอง เก้า แปด สอง เก้า แปด นะคะ ต่อไปข้อ สาม สิบสาม ยี่สิบ เจ็ดสิบสี่ ห้าสิบแปด เก้าสิบหก สิบสาม เก้าสิบหก เจ็ดสิบแปด สิบสาม มี หนึ่ง กับ สาม ยี่สิบ มี สอง กับ ศูนย์ เจ็ดสิบสี่ มี เจ็ด กับ สี่ เจ็ด ไม่ได้ลบ สาม เพิ่ม สิบ สี่ สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง ห้าสิบแปด มี ห้า กับ แปด แปด ไม่ได้ลบ สอง เพิ่ม สิบ เก้าสิบหก มีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ สิบสาม มีหนึ่งกับสามโดยตรง เก้าสิบหก มีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ เจ็ดสิบแปด มีเจ็ดกับแปด เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ แปดมีห้ากับสามรวบ ได้เท่าไหร่คะคำตอบ สี่สี่แปด ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่อ่านโจทย์ ยี่สิบสี่ แปดสิบหก ลบห้าสิบเก้า สามสิบเอ็ด เจ็ดสิบ ยี่สิบหก ลบสี่สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ แปดสิบหก มีแปดกับหก แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ ลบห้าสิบเก้า ลบห้ากับเก้า ลบห้าไม่ได้ลบสิบ เพิ่มห้า ต่อไป ลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่ง สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ ยี่สิบหก มีสองกับหก ลบสี่สิบเจ็ด ลบสี่กับเจ็ด ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า ลบเจ็ดแยกห้ากับสอง แปดสิบเอ็ด มีแปดกับหนึ่ง แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตร ได้เท่าไหร่คะ สองหนึ่งสองนะ ต่อไปข้อห้านะคะ สามสิบ สิบเจ็ด ห้าสิบสอง เก้าสิบหก สี่สิบแปด สามสิบห้า เก้าสิบสอง สิบสี่ สามสิบ มีสามกับศูนย์ สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด ห้าสิบสอง มีห้ากับสอง เก้าสิบหก มีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ แปดไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ สามสิบห้า มีสามกับห้า สามไม่ได้บวกห้าลบสอง ห้านิ้วชี้ปัดลง เก้าสิบสอง มีเก้ากับสอง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ สองไม่ได้ลบแปดเพิ่มสิบ สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่นะคะ ได้คำตอบ สามแปดสี่ สามแปดสี่ นะคะ มีสูตรทุกบรรทัดเลย มีสูตรทุกตัวนะคะ ค่อนข้างยากนะ ต่อไปข้อหกนะคะ เขียนเสร็จหรือยัง สี่สิบเก้า แปดสิบสาม ลบยี่สิบเจ็ด หกสิบเอ็ด ห้าสิบ เก้าสิบเก้า แปดสิบเอ็ด ลบยี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า มี สี่ กับ เก้า แปดสิบสาม มี แปด กับ สาม แปด ไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ สาม ไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ ลบยี่สิบเจ็ด ลบสองกับเจ็ด ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบสอง หกสิบเอ็ด มี หก กับ หนึ่ง ห้าสิบ มี ห้า กับ ศูนย์ ห้า ไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ เก้าสิบเก้า มี เก้า กับ เก้า เก้า ไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ เก้า ไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบไม่ได้ โทษค่ะ ลบหนึ่งเพิ่มสิบได้ แปดสิบเอ็ด มี แปด กับ หนึ่ง ลบยี่สิบเจ็ด ลบสอง กับ เจ็ด ลบเจ็ด ไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มสาม ได้คำตอบ สามหกเก้า นะคะ สามหกเก้า ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ สิบสาม ห้าสิบเจ็ด เก้าสิบ หกสิบสอง สี่สิบแปด สามสิบห้า หกสิบแปด สิบเก้า สิบสาม มี หนึ่ง กับ สาม ห้าสิบเจ็ด มี ห้า กับ เจ็ด เจ็ด ไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ เก้าสิบ มี เก้า กับ ศูนย์ เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ศูนย์ หกสิบ มี หก กับ สอง หก ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า เพิ่มสิบ สอง ปัดขึ้น สอง เมตร สี่สิบแปด มี สี่ กับ แปด สี่ ไม่ได้บวกห้า ลบหนึ่ง แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ สามสิบห้า มี สาม กับ ห้า สาม ไม่ได้ลบเจ็ด เพิ่มสิบ ห้า ปัดลง หกสิบแปด มี หก กับ แปด แปด ไม่ได้บวกสาม ลบห้า เพิ่มสิบ สิบเก้า มี หนึ่ง กับ เก้า เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สามเก้าสอง นะ สามเก้าสอง นะคะ ต่อไปข้อ แปด ค่ะ อ่านโจทย์ สิบเจ็ด แปดสิบ ลบยี่สิบสี่ ห้าสิบเก้า หกสิบสาม หกสิบเอ็ด ลบยี่สิบห้า เจ็ดสิบสาม สิบเจ็ด มี หนึ่ง กับ เจ็ด แปดสิบ มี แปด กับ ศูนย์ ลบยี่สิบสี่ ลบสอง กับ สี่ ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า ห้าสิบเก้า มี ห้า กับ เก้า ห้า ไม่ได้ลบห้า เพิ่มสิบ เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ หกสิบสาม มี หก กับ สาม สาม ไม่ได้บวกห้า ลบสอง หกสิบเอ็ด มี หก กับ หนึ่ง หก ไม่ได้ลบสี่ เพิ่มสิบ หนึ่ง ปัดขึ้น หนึ่ง เมตร ลบยี่สิบห้า ลบสอง กับ ห้า ลบสอง ไม่ได้บวกสาม ลบห้า ลบห้า นิ้วชี้ปัดขึ้น เจ็ดสิบสาม มี เจ็ด กับ สาม เจ็ด ไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ สาม ปัดขึ้น สาม เมตร ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สามศูนย์สี่ นะคะเหลืออีกสองข้อเดี๋ยวเลื่อนมาหน่อย ต่อไปข้อ ข้อเก้านะคะ สิบเก้า ยี่สิบแปด ห้าสิบ เก้าสิบหก สามสิบสี่ เจ็ดสิบสอง หกสิบสาม สี่สิบแปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบแปด มีสองกับแปด แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ เก้าสิบหก มีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ สามสิบสี่ มีสามกับสี่ สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง เจ็ดสิบสอง มีเจ็ดกับสองโดยตรง หกสิบสาม มีหกกับสาม หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่หนึ่งศูนย์ ต่อไปข้อสิบ ข้อสุดท้าย อ่านโจทย์ค่ะ สิบสาม แปดสิบหก ลบห้าสิบเก้า เจ็ดสิบ สี่สิบสอง ลบห้าสิบสอง สิบแปด เก้าสิบหก สิบสาม มีหนึ่งกับสาม แปดสิบหก มีแปดกับหก ลบห้าสิบเก้า ลบห้ากับเก้า โดยตรงเลยนะคะ เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดไม่ได้ลบสาม เพิ่มสิบ ศูนย์ สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง สองปัดขึ้นสองเมตร ลบห้าสิบสอง ลบห้ากับสอง โดยตรงนะคะ สิบแปด มีหนึ่งกับแปด เก้าสิบหก มีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ ได้เท่าไหร่คะ สองหนึ่งสี่ ค่ะ ทำพร้อมกันแล้ว สิบ ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำเอง วันนี้งานมีเฉพาะเล่ม สามศูนย์สาม สีชมพู สอง หน้า สามสิบห้า และ สามสิบหก ค่ะ คุณครูรอส่งการบ้านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ